แต่ที่ตะกะ เจออีกแล้วจ้ะ เตียนศพก็มีแต่เท่าไปแล้ว ที่เห็นเห็บนางไก่จ้ะงามเลยจ้ะ นางไก่ เสียไปกันหลายเนาะ อืม เมื่อได้จัดแต่ว่า ยังบ่ได้เห็นอันนี้ปานใดยังเห็นอยู่จ้ะ เห็ดอันนี้ตีเห็ดดำตีตัวนี้ก็มีแต่ว่ามันก็ เจอกันเมื่อวันเสาร์อีกแล้วค่ะ เนี่ยเห็ดดำๆเนี่ย เจอนั่นหน่อยๆเนาะ ไปต่อจ้ะ เจอแล้วคอนเทนต์ เห็ดดำก็มีแต่ของเทิงนะ อันนี้ไปเก๊กหน่อยจ้ะเนาะ เห็นมันลายเนาะ ดอกเห็ดปีกนกจ้ะ มันกำลังสวยๆ เท่าบ่ เท่าจ้ะ ติจะลงไปแล้วค่ะ อาจจะพานกลับแล้วเพราะว่า ค่ำละ ปลามันสูงนำจ้ะไง เดินบ่ไหวดอก ตัดเข่าได้เพราะขามันแข็งเด้อจ้ะ ตัดเอาตัดมันอ่อนๆอ่ะ เจ้าไปทำซอสจะมาก่อนเจ้าซื้ออยู่เด้ ตอนนี้ไม่รู้เขาซื้อหรือเปล่า แต่เห็นก็เก็บไปก่อนจ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวพวกตีจะลงไปแล้วจ้ะพี่น้อง คำมือจิตตาแล้วนำเนาะ โอเคค่ะ พอกันอยู่บ้านเด้อจ้ะได้สรุปให้เบิ่งอยู่บ้านอีกรอบนึงจ้ะ แนมละซ้อน
สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะนะคะทักทายกันเด้อค่ะมื้อนี้ ก็ ความสะอาดเห็ดจ้ะ ที่เก็บมาบางส่วนที่ว่ายังบ่ได้ทำความสะอาดเนาะ บางเทื่อก็คือว่า <laughs> มันมืดนะคะก็ล้าวมาเลยเนาะแต่บ่ได้เฮ็ดได้ทำความสะอาดจากออกจากป่าเนาะบางส่วนทำความสะอาดแล้วก็อยู่นอกบ้านค่ะเนาะ อยู่นอกบ้านแน่อยู่ในห้องแน่เพราะว่ามันเย็นเนาะ นะคะตีก็ทำความสะอาดไปได้ได้หน่อยนึงแล้วแต่ว่าตีก็ อยากทักทายพี่น้องเนาะคลิปก็ช่วงนี้ก็จะมีคลิปสั้นคลิปยาวแน่เด้อจ้ะคลิปก็จะบ่ได้ ยาวเสมอนะคะเนาะ บางเทื่อก็ ช่วงไหนที่ว่าเข้าป่าค่ำก็บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวค่ะบางเทื่อก็เฮ็ดคลิปสั้นๆแล้วก็หยุมเอาโลดจ้ะเพราะว่าเรา เราเข้าป่าค่ำมันคือมันบ่อยากถ่ายนะคะอย่างหนึ่งย้านนำค่ะว่าจะไปถ่ายคลิปอยู่หั้นพ่อใหญ่ก็ย่างหนีไปก่อนแล้ว บัดทีนี้ช่วงนี้เขาเจ้าล่าสัตว์ล่า ไอ้กวางมูลน่ะเขาเขาเจ้าล่าแล้วเนาะเหลือแต่แบบพวก พวกไอ้กระต่ายพวกนกจั่งซี้ส่วนมากเขาจะล่านกกลางคืนจั่งซี้เนาะ อ่าตีก็ย้านจั่งซี้ ย้านหลงนำล้านย้านหลงพ่อใหญ่นำจั่งซี้นะคะคือแบบว่าเออ ย้านหลงกันจั่งซี้เนาะก็ต้องตามเลาบางเทื่อเลาก็ว่าให้ว่าเออเธอมาตามฉันเธอจะได้เห็ดบ่จั่งซี้ก็ว่าเออฉันย้าน <laughs> นั่นล่ะค่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป ก็มัวแต่ตาม เห็นแบบย่างตามเลาเนาะมันคือแบบว่าช่วงนี้ก็ หกโมงทุ่มหนึ่งก็ก็คือมืดแล้วค่ะในป่าเนาะ แบบ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป ค่ะถ้ามันถ่ายได้ถ่ายน้อยน้อยเนาะคลิปก็เลยสิสั้นๆนะคะ อืม ก็สลับกันไปเนาะค่ะเนาะ สั้นยาวแหน่สั้นแหน่ยาวแหน่เนาะค่ะ ตีย่างไปไปเห็นเห็ดตีค่อยถ่ายจั่งซี้ค่ะเนาะ เพราะว่าเราก็ย่างตอนข้างจะย่าง เร็วแหน่นะคะย่างไปเรื่อยไปหาหม้องหั้นหม้องนี้เนาะคือป่าที่เราบ่รู้จักจั่งซี้เราก็ต้องย่างตระเวนหาเนาะ อืมมัวแต่ไปถ่ายคลิปอยู่หั้นก็ <laughs> นั่นล่ะค่ะ ช้าไปอีกเนาะเดี๋ยวไปเห็นเห็ดก็สิเปิดกล้องถ่ายอย่างเดียวจั่งซี้เนาะ อืม คลิปก็จะสั้นจะยาวก็ต้องขอโทษขออภัยผู้มักเบิ่งคลิปยาวๆเด้อจ้ะเนาะ ผู้ใดแบบ บ่ซีเรียสเนาะค่ะก็ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สิจั่งใดเนาะค่ะเวลามันบ่มันบ่ได้ก็เราก็ต้องเฮ็ด เท่าที่เราเฮ็ดได้เนาะคือแบบว่า เลิกงานแล้วเลิกงานบ่ายสองมากลับมาก็มาเตรียมอาหารเอาหงอาหารให้เด็กน้อยนะคะเนาะ แล้วก็ตีก็ต้องกินคงกินข้าวก่อนเข้าป่าเนาะค่ะเพราะเลิกงานก็เฮ็ดงานก็หมดมื้อแล้วนะคะเจ็ดชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะ บัดนี้ ก็ต้องเข้าป่ากับพ่อใหญ่อีกนะคะคือแบบว่าเราไปคนเดียว แล้วก็เก็บได้แบบว่า บ่หลายนะ มันบ่คือเราไปนำถ้าเราไปนำน่ะค่ะเราจะแบบตีเป็นคนเก็บเห็ดเร็วอยู่แล้วจั่งซี้พอไปเจอเราก็สิฟ้าวเก็บเก็บเก็บจั่งซี้มันก็สิช่วยกันมันก็สิได้แบบเร็วนะ มันก็สิได้พอออเดอร์เพิ่นจั่งซี้แต่แม่นเลาไปคนเดียวเลาก็สิเก็บแบบตะกร้าหนึ่งเลาก็กลับแล้วจั่งซี้ค่ะ อืมแต่ไปเราไปนำก็พอมีหมู่ปากหมู่เว้าจั่งซี้พากันไปป่านั้นป่านี้เรื่อยเรื่อยจั่งซี้อย่างหนึ่งเลาก็อยากให้ตีถ่ายคลิปนำนั่นล่ะค่ะเดี๋ยวเลาก็เคยถามอยู่ว่าเออถ้าเธอเมื่อยมื้อนี้เธอก็บ่ต้องไปก็ได้จั่งซี้แต่ว่าตีก็อยากไปถ่ายคลิปเนาะแต่บางเทื่อมันก็มืดเกินไปเกินที่จะถ่ายคลิปจั่งซี้ก็บ่ได้ถ่ายค่ะก็นั่นล่ะค่ะเนาะ <laughs> แล้วคลิปบางเทื่อมันก็เลยเป็นคลิปสั้นไปเลยจ้ะอืมบางเทื่อกระโดดไปป่านั้นไปป่านี้ก็คลิปก็เป็นมั่วๆกันอยู่ก็มีค่ะบางเทื่อคือแบบว่าอ้าวอยู่ถ่ายคลิปอยู่ดี อันเบิ่งอีกทีหนึ่งอ้าวตะกร้าเป็นสีนี้แล้วคืออันนั้นคือแบบว่าขับรถไปแล้วก็ไปจอดแล้วก็เก็บแบบพอไปป่าใหม่ก็ลงก็เอาตะกร้าใหม่ไปเรื่อยค่ะเพราะว่าเพราะว่าบ่อยากเอาตะกร้าอันเดียวไปมันก็สิหนักเนาะค่ะเนาะเผื่อไปเจอเห็ดกลุ่มใหญ่จั่งซี้ก็สิได้เออเอาเก็บขึ้นมาจั่งซี้แต่ว่าตะกร้าก็สิเป็นแบบว่าบ่คือกันนะคะคลิปหนึ่งอะมันจะมีสามสี่ตะกร้าก็มีค่ะเปลี่ยนไปเรื่อยเราเราขับรถตระเวนหาเดะปีนี้ค่อนข้างจะตระเวนกันหลายป่านะคะเนาะแต่ถามว่าป่าใดแหน่มั่วเลยค่ะปีนี้ตีแบบจำป่าบ่ได้ดอกค่ะนอกจากว่าป่าเชื่อบ่ว่าป่าเดียวน่ะค่ะที่ไปสี่ห้ารอบที่จำบ่ได้จักเทื่อจนแบบว่าเออแบบพ่อใหญ่ถามว่าเธอรู้บ่เธอมาป่าใดนี่อื้อฉันจำบ่ได้นั่นล่ะค่ะถ้าแบบว่าแต่ป่าแถวๆบ้านนี่โอเคถ้าป่าแบบทางอื่นนะคะทางไกลจั่งซี้จำบ่ได้ค่ะจำทางบ่ได้ไปจักเทื่อก็จำทางบ่ได้ต่อให้แบบเป็นตีเป็นคนที่ค่อนข้างจำจำป่าบ่ค่อยได้ปานใดเนาะหลงตลอดอะค่ะเนี่ยคือเหตุผลที่บางเทื่อย่านไปกับพ่อใหญ่ค่ำค่ำจั่งซี้ย่างตามตูดเลานี่คือแบบหลงเดะบางเทื่อน่ะค่ะเอ่อเราเก็บเราลงไปตอนเราลงมันมันสิเป็นค้อยลงแม่นบ่ค่ะเราไปลงไปเก็บบัดนี้ตอนเราขาขึ้นมาเราเราย่างกลับขึ้นมาน่ะค่ะมันสิเป็นเป็นเอ่อเนินเนาะมันแนมบ่เห็นถนนที่หม้องที่เราจอดรถจั่งซี้ตีก็หลงย่างอ้อมอยู่แถวนั้นแหละอ้อมไปอ้อมมาแหละค่ะแต่ว่าหาทางออกบ่พ้อคือแนมไปไสมันคือกันหมดจั่งซี้ตีก็หลงมื้อนั้นหลงจนจะไห้ค่ะเอิ้นหาพ่อใหญ่ก็เลาก็เลาก็ขานแต่ว่าเสียงมันก้องอยู่ในป่าเนาะค่ะมันขานมันจนเมื่อย นั่นล่ะจนบาดมื้อหลังไปตีไปป่านั่นอีกเจียนำนำก้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกว่าเธออย่ามานำก้นฉันเธอไปหา ฉันจะไปอีกฟากนี่เธอไปฟากนั้นบ่อยากไปค่ะย้านแล้วก็ว่าเออแบบถ้าตามตัวกันจั่งซี้เฮ็ดจะได้บ่น้อจั่งซี้นะ เออเรามาหาเห็ดให้เพิ่นเดะเราบ่ได้ มาหาเห็ดไปกินเจ้าของจั่งซี้เราต้องย่างหาเห็ดเนาะด้วยความที่เราก็ย้านมืดก็มืดแหน่เนาะค่ะ ก็เลยว่าเลยว่าเธอมักพาฉันเข้าป่ายามคืนเอ้า ก็เธอเฮ็ดงานอยู่ฉันจะ บ่เข้ากลางคืนสิเข้าเวลาใดจั่งซี้ เพราะว่าอั่นออเดอร์เพิ่นก็สิเอาช่วงให้เราเก็บแค่สามมื้อเนาะค่ะอาทิตย์จันทร์อังคารเนาะ เพราะวันพุธเนี่ยต้องแพ็กวันอังคารนี่ยามมื้อแลงนี่ต้องมาเตรียมแพ็กของแล้ว วันพุธนี่ก็ออกออกไปแล้วคือวันพุธนี่ทุกอย่างต้องเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมส่งจั่งซี้นะ อืมนั่นล่ะ คือสองมื้อนี่ค่ะ จันทร์ จันทร์อังคาร อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยสามมื้อนี่คือแบบว่าตีต้องพากันตระเวนแล้วก็ วันอังคารนี่ต้องเนี่ยรู้ว่าเราขาดเห็ดอิหยังจั่งซี้สมมุติเราขาดเห็ดพวกเห็ดดิน จำพวกเห็ดรวมจั่งซี้เราต้องวันอังคารนี่คือเราต้องตระเวนหาป่าเห็ดรวมแล้วเดะค่ะอืม นั่นล่ะถ้าแม่น ป่าใดที่เราไปเจอเห็ดมันปูหลายหลายจั่งซี้เราพอออเดอร์เร็วเราก็ไปหาป่าที่ว่า เราออเดอร์ที่เรายังบ่ทันได้จั่งซี้ไปเรื่อยเนาะ นั่นแหละ บัดนี้กลับมาแล้วก็ต้องมานั่งทำความสะอาดจั่งซี้ล่ะค่ะแล้วก็แพ็ก ชั่งกิโลเนาะชั่งกิโลตะกร้าละแปดโลแปดโลแปดโลแล้วก็แพ็กแล้วก็เขียนใบส่งเพิ่นยามมื้อแลงว่าเรามีเห็ดอันนี้จักได้จักกิโลแล้วก็เห็ดนี่จักกิโลจั่งซี้ คือเพิ่นสิได้ อั่นง่ายสำหรับเพิ่นนำนะคะว่าเออแบบเพิ่นสิได้รู้ว่าเราได้เห็ดเท่าใดเท่าใดจั่งซี้ นั่นล่ะ ก็จะเป็นจั่งซี้ตลอดเนาะแต่บางเทื่อบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งค่ะก็คือว่านี่ล่ะเสียเวลาตรง มาเลือกเห็ดมาคัดเห็ดมา ตรวจสภาพเห็ดนำนะคะเนาะบ่แม่นแต่เก็บอย่างเดียวนะ อืมพี่น้องว่าไอ้ พี่น้องว่าไอ้คือบ่ฟ้าวเก็บเก็บอย่างเดียวแล้วก็มาตัด ขายอยู่บ้านอันนี้ เป็นเป็นอิหยังที่งานแบบ มหาโหดเลยจ้ะเนี่ยคือจั่งเนี่ยกองแค่เนี้ย จะสิบนาทีแล้วยังบ่แล้วอยู่จ้ะ คือมันเป็น สิว่าจั่งใดล่ะ ถ้าเราตัดมาจากบ้านจั่งซี้เอ๊ยตัดมาจากป่าจั่งซี้หนึ่ง เห็ดเราเก็บมาน่ะค่ะมันจะบ่ได้ มันมันจะบ่ได้แบบ ติอั่นดินจะบ่ได้ติดกันจั่งซี้เนาะ เรามาเราก็มาเลือกเลือกคุณภาพเลือกไซส์เห็ดเลือกเอ๊ยเลือกเออคุณภาพเลือกเห็ดอั่นผ่าเบิ่ง ว่ามันมีหนงมีหนอนบ่จั่งซี้เนาะ แล้วเราก็โยนใส่ตะกร้าตะกร้าอย่างเดียวเลยคือแบบปัดนิดนิดหน่อยหน่อยเนาะ นั่นล่ะค่ะแต่เกิดว่าเรา บ่ได้ตัดขาออกจากป่านี่คือแบบว่าเนี่ยมันก็เข้าไปตรงกลีบดอกอิหยังจั่งซี้มันก็สกปรกไปใหญ่จั่งซี้อันนี้คือแบบตีเก็บมาตีแบบว่า คือมันมืดแล้วตีก็ฟ้าวบ่ได้ถ่ายคลิปอะนะคะก็คือฟ้าวเก็บเนาะนั่นล่ะก็มานั่งเสียเวลาจั่งซี้ค่ะแทนที่เราจะได้เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นแต่เราต้องมานั่งเสียเวลาจั่งซี้เนาะก็นี่ล่ะเหตุผลที่ว่าปีนี้ตีค่อนข้างจะแบบ คือบางเทื่อน่ะช้าก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเราเฮ็ดงานครั้งเดียวจบจั่งซี้เนาะอือดอกน้อยน้อยก็ยังมีจ้ะไว้แต่ผัดนำบางบางส่วนไว้แต่กินเจ้าของพร้อมอืมก็เลยพี่น้องบางคนเพิ่นอยากให้เก็บเก็บฟ้าวเก็บฟ้าวออกจั่งซี้เนาะก็เข้าใจอยู่ค่ะแต่ว่าบางเทื่อเราก็ต้องถ้ามานั่งตัดทีละดอกแบบจั่งซี้เสียเวลายิ่งกว่าแล้วก็ตีก็ต้องไหนจะต้องซักพงซักผ้าเก็บบงเก็บบ้านไหนจะต้องอืมเฮ็ดงานจั่งซี้ลางเทื่อก็อยากนอนเร็วเนาะเพราะเราตื่นแต่เฮ็ดงานแต่เช้าแล้วค่ะตีห้านี่ค่ะตีต้องตื่นแล้วเนาะตีก็ต้องอยากพักผ่อนวันวันเร็วเร็วแหน่จั่งซี้ค่ะก็ต้องตัดมาจากป่าค่ะ สมัยก่อนบ่ได้บ่ได้เฮ็ดบ่ได้อ่าเขาหยังก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะ เก็บเห็ดมาจั่งซี้บางเทื่อเราเร่งกับเวลาจั่งซี้เราก็เก็บลาวๆมาค่ะบัดมานั่งทำความสะอาดถึงตีหนึ่งตีสองบางเทื่อพ่อใหญ่ตื่นพ่อใหญ่นอนไปแล้วตื่นขึ้นมาอ้าวถึงทำความสะอาดบ่ทันได้แล้วอยู่บ่ย้านแบบว่ามันบ่ทันออเดอร์เพิ่นเนาะก็ต้องฟ้าวนั่งเฮ็ดบัดพ่อใหญ่ก็เลยว่าเออต่อไปนี้เธอบ่เฮ็ดจั่งซี้อีกเด้อจั่งซี้นะแต่เราเก็บมากินนิดนิดหน่อยหน่อยเราว่ามันได้อยู่ค่ะแต่เราเก็บจำนวนหลายหลายน่ะค่ะมันบ่มันบ่เสียมันบ่คุ้มมันเวลามันเสียเวลาไปเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวจั่งใดก็คลิปนี้ก็จะทักทายกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเนาะนะจ๊ะโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ตีก็จะขอจบคลิปนะคะเนาะทักทายพี่น้องส่ำนี้ล่ะจ้ะเนาะเดี๋ยวขอทำความสะอาดเห็ดต่อแล้วก็ไปกับข้าวเด้อค่ะคลิปนี้ตีลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย